รักษ์น้ำ รักนา ภูมิปัญญาข้าวนาจ่อม
ตื่นเถิดสามวัยดวงใจของพี่
ที่ใดมีมนุษย์ซุกซ่อนอยู่ ที่นั่นย่อมมีภูมิปัญญาที่สั่งสมและถ่ายทอดสืบต่อๆกันมา ณ บ้านแม่สุรินทร์หมู่ที่สาม ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะนักวิจัย โดยนายกฤษพัฒน์จันสัง ผู้อำนวยการส่วนประสานและบริหารจัดการลุ่มน้ำสารวิน พร้อมทีมงานนักวิจัย เข้าไปสืบค้นภูมิปัญญาในหมู่บ้านแม่สุรินทร์ โดยใช้วิธีการจัดเวทีเสวนา ปราชญ์ชาวบ้านที่ทำนาจ่อมจนประสบผลสำเร็จ ในสาขาลำน้ำแม่สุรินทร์มีผู้คนอาศัยอยู่ต้นน้ำเป็นพี่น้องชนเผ่ามง ใต้ลงมาเป็นพี่น้องปกาเกยอ บ้านแม่สุรินทร์ตั้งอยู่บริเวณกลางน้ำ มีพี่น้องชนพื้นเมืองไทยใหญ่และปกาเกยออาศัยน้ำแม่สุรินทร์ด้วยกัน และส่วนปลายน้ำเป็นที่ตั้งศูนย์ผู้อพยพแม่สุรินทร์ใช้แหล่งน้ำนี้เช่นเดียวกัน
ทำได้เป็นของเรา
ลักษณะเช่นนี้ชาวบ้านตลอดลุ่มน้ำแม่สุรินทร์มีการใช้และบริหารจัดการน้ำอย่างไร
ร้องเพลงกันเถอะเราเหมือนดัง นกเขาขัน
ความจริงก็คือเครือข่ายลุ่มน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ต้องมีการพบปะพูดคุยเสวนากัน แลกเปลี่ยนข้อมูลและผลกระทบต่างๆมีการบูรณาการปัญหาและความต้องการกันอย่างสอดคล้องพึ่งพาอาศัยกันได้ คน น้ำ ป่า ระบบนิเวศไม่สูญพันธุ์หรือดำรงไว้ให้นานที่สุด เป็นระบบเครือข่ายลุ่มน้ำแม่สุรินทร์ที่มีประสิทธิภาพ แต่แล้วปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บ้านแม่สุรินทร์ต้องเผชิญกับปัญหาภาวะวิกฤต การขาดแคลนน้ำและแรงงานในการทำนา ผู้คนอพยพไปทำงานในเมือง ปราชญ์ทั้งหลายอาศัยภูมิปัญญาข้าวนาจ่อมเป็นเข็มทิศพิชิตปัญหา เป็นทางรอดจากวิกฤตน้ำในครั้งนั้น ความคิดที่เป็นระบบได้เกิดขึ้นที่ครอบครัวหนึ่ง
ไอ้หน้านี่เป็นหน้าแล้งน้ำก็บ่มีไอ้หยังก็ น้ำห้วยก็แห้งบ่มีน้ำแล้วก็หน้าหน้านี้เราจะปลูกข้าวอย่างดี แรงงานก็บ่มี คนก็บ่ค่อยมีอ่ะ จะเฮ็ดจะได้อะ
ก็ต้อง เนี่ยข้าวนาจ่อมมันก็น้ำพอ จะไถก็ไม่ได้ต้อง ต้องหาเจือหาพันธุ์มาปลูกเอา เตรียมตี้เตรียมตางฟัดเจือแล้วก็ลง ลงปลูก หลังจากเสร็จจากเราปลูกข้าวโพดเสร็จอะ แล้วแต่ถ้าถ้าดินดีดินดีก็ปลูกห่างครับดินดินบ่ดีก็ปลูกถี่ จะใช้ระยะประมาณสิบห้าถึงสามเซนนะฮะ หยอดไปเรื่อยๆ ผมจะมาเน้นเป็นแถวนะ เน้นเอาพื้นที่ว่า
ศรัทธา ความเชื่อ ส่องประกายจากแววตาของสาครธานา ความคิดและการปฏิบัติซ้ำๆครั้งแล้วครั้งเล่า ห้าปีติดต่อกัน ทำให้สาครธานาตกผลึกความเชี่ยวชาญการทำนาจ่อมและถอดองค์ความรู้ออกมาได้อย่างงดงาม จากความขยันและอดทนเฝ้ารอผลผลิตที่เขาเอาใจใส่ สามารถเรียบเรียงและทบทวนความรู้แจ้ง ในเวทีเสวนาปราชญ์ชุมชนคนบ้านแม่สุรินทร์ได้อย่างองอาจไม่พรั่นพรึงต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆเพราะเขาทำสำเร็จแล้วและได้ข้าวมากกว่านาดำที่ชาวบ้านทั่วไปทำความภาคภูมิใจบทเรียนเชิงปรัชญา รักน้ำรักนาภูมิปัญญาข้าวนาจ่อม แต่ปฏิบัติได้ผลจริงสามารถถอดเป็นชุดความรู้พอสังเขปได้ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมการก่อนปลูกข้าว กิจกรรมได้แก่ ซ่อมแซมฝายด้วยการระดมผู้ใช้น้ำไปที่ ฝายหน้าหมู่หรือฝายกลาง จะมีแก่เหมืองแก่ฝายเป็นผู้นำตามธรรมชาติแบ่งสรรปันส่วนแรงงาน วัสดุที่ชาวบ้านต้องสมทบใช้ซ่อมแซมฝาย ข้อคิดก็คือ จะทำนาต้องเตรียมการผันน้ำเข้านาให้ดีก่อน แต่ก็มีกรณีพิเศษอยู่บ้าง สำหรับพื้นที่นาที่ลำเหมืองผ่านอยู่แล้ว ยังไม่มีใครใช้น้ำ หรือไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นๆก็สามารถสร้างฝายขึ้นมาใหม่ของตนเองได้ เรียกว่าฝายขอ หลังจากนั้นก็ ขุดลอกรางลำเหมืองเพื่อนำวัชพืชออกจากลำเหมืองให้น้ำไหลได้สะดวก ขั้นตอนที่สอง ปราชญ์ทั้งหลายก็เตรียมเมล็ดพันธุ์ที่ดี อัตราการงอกสูง บ้านแม่สุรินทร์นิยมข้าวพันธุ์กขยี่สิบเอ็ด ขั้นตอนที่สามเตรียมแปลงนา ขั้นตอนนี้ต้องตรวจคันนาให้ดี มีรูหนู รูปู ต้องตรวจตราซ่อมแซม
อย่างนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียม
ไม่ให้น้ำรั่วไหลผ่านคันนา ทำการตัดหรือถอนหญ้าออกจากแปลงนาให้หมด ป้องกันวัชพืชงอกแข่งกับข้าว ตรงนี้ค้นพบว่ามีเทคนิคสำคัญคือ ต้องเกลี่ยพื้นนาให้เรียบเสมอกัน ป้องกันไม่ให้น้ำขังเป็นหย่อมๆ จะทำให้ข้าวได้น้ำไม่เท่ากัน ถ้ามีสารเคมีที่ใช้ก็จะตกตะกอนกระจุกตัวตามจุดที่น้ำขัง เป็นเหตุให้ต้นข้าวบริเวณนั้นตายได้ ขั้นตอนที่สี่ การปลูกข้าวนาจ่อม เมื่อได้เมล็ดข้าวพันธุ์ดี ความงอกสูงแล้ว ตามธรรมเนียมปราชญ์ทั้งหลาย จะหาฤกษ์ยามวันดี เพื่อขุดหลุมปลูกข้าว บ้านแม่สุเรนแห่งนี้นิยมวันขึ้นแปดค่ำหรือสิบห้าค่ำ โดยจะทำกระทงบูชาเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อให้ช่วยป้องกันดูแลแม่โพสพตลอดฤดูการทำนา เริ่มเดือนพฤษภาคมหรือเดือนมิถุนายน หลังจากบนบานศาลกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ลงมือปลูก
ครับ
ใช้จอบขุดหลุม
ต้องต้องต้องคาดออก
ลึกประมาณสามเซนติเมตร และหยอดเมล็ดข้าวพันธุ์ดีกขยี่สิบเอ็ด
คาด
ระยะระหว่างหลุม
แต่ใช้เท้า
ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร หลุมละ ห้าถึงแปด เมล็ด
ดินถ้ามันแห้ง
ใช้คราดกลบหน้าหลุม
ถ้าไม่สะอาดเราก็ปลูกไป
ไม่ให้แมลงขโมยข้าวไปกินแต่ที่ลาดชันสะขอนเล่าว่า
ก็ รอให้มัน เออใช้เสียม มันติดไม้ยาวแล้วเวลาเปิ้น
อืม เออใช่
เวลาเปิ้นกระทุ้งเนี่ยเปิ้นจะ มันจะใช้การดีดตัวของไม้อะไม้มันจะอ่อนเนาะไม้ยาวไม้จะไม้จะเด้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะอาศัยแล้วถ้าคนคอปุ๊บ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 เลยเพราะ
เออ
มันต้องใช้แรงมันใช้แรงของไม้อะฮะ มันจะดีดตัวของ
เออ
จะปึ๊ด ปึ๊ด
ประหยัดแรงงานเขาใช้ใช้เทค
ปึ๊ดเอียฮะ ถ้าอยู่ยาวๆไม้ปัญญานี่เป็นเสียบทีละสี่ห้าหลุมฮะปึ๊บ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 ภายในสองสามวินาทีไม่ได้ห้าหลุม
โอ้โห
มันเร็วแต่เปิ้นต้องแม่นนะฮะกะเลียงมันจะแม่น
เขาใช้ ใช้ใช้
แม่นมากเลยปึ้ง
เป็นความ
เทคโนโลยี
ปึ้งปึ้ง
ชำนาญ
ภูมิปัญญา
ปึ้งปึ้ง
อืม มัน
บางอันเปิ้นขุดบนดอยชันๆบ่ได้อะฮะ
<laughs> เนาะ
จะขุดทีละหลุมแล้วถอยนี่ตกดอยตายเดียวฮะเปิ้นใจมายาว
เออ และยังประหยัดเวลาด้วยเนาะประหยัดแรง
ตึ้งตึ้งตึ้งครับผม แล้วเปิ้นขุดเปิ้นหยอดในเปิ้นบ่ถม
อ๋อ
ถ้าฝนตกลงมาดินดินที่เปิ้นเกลี่ยออกแล้วนะมันจะสไลด์ถุมถุมมันเอง
มันจะสไลด์ลงเอง
มันมีคำอู้ด้วยว่าถ้าปลูกข้าวข้าวให้เนี่ยถ้าฟ้าฮ้องดังๆเนี่ยเดี๋ยวมันดินมันถมมันถึงลบลบ
เออ
<laughs> ลบลบลงหูหมดเลย
ฟ้าฮ้องดังก็กบเอง
เม็ดข้าวมันถึงลบลงหูหมดเนี่ย
<laughs> หลบลงเอาเม็ดข้าวลง
มันต้อง
ขั้นตอนที่ห้า การผันน้ำเข้านาและการดูแลข้าว ระยะแรกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แรก หลังจากจ่อมข้าวแล้ว ข้าวจะงอกประมาณ สิบ เซนติเมตร ให้เกษตรกรผันน้ำเข้าแปลงนาช้าๆ เพื่อควบคุมวัชพืช เทคนิคสำคัญในขั้นตอนนี้ สาครธนาเล่าในวงเสวนาว่า ต้องระมัดระวังเศษใบไม้ เศษวัสดุที่ไหลมากับน้ำ ไม่ให้ไปกลบหน้าหลุมข้าว จะทำให้ข้าวงอกขึ้นไม่ได้ เมื่อน้ำท่วมแปลงนาแล้ว ต้องหมั่นคอยตรวจตรา ควบคุมน้ำ คุมวัชพืช ไม่ให้โตพ้นน้ำแข่งกับข้าวได้ ให้ดูแลแปลงนาจ่อมเหมือนแปลงนาดำ ระยะที่สอง ก่อนข้าวตั้งท้องจะออกรวง ต้องใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช และดูแลโรงข้าวให้ดี ระยะที่สาม ทำการเก็บเกี่ยว ตากข้าว และนวดข้าว ให้มีความชื้นน้อยที่สุด เท่าที่ดินฟ้าอากาศจะอำนวยให้ และขนข้าวขึ้นยุ้ง ตลอดเวลา ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนตุลาคม ราวๆหกเดือนต่อปี และการสั่งสมภูมิปัญญาข้าวนาจ่อม จนเกิดการตกผลึกทางความคิด ได้ข้อสรุปที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว คนในชุมชน และเครือข่ายเกษตรทางเลือก สาครธานา และปราชญ์ชาวบ้านแม่สุรินทร์ ร่วมกับทีมศูนย์ประสาน และบริหารจัดการลุ่มน้ำสารวิน เสวนาเชื่อมโยงความรู้ เปรียบเทียบกับข้าวนาดำ สรุปได้ว่า ข้าวนาจ่อม ประหยัดลดค่าใช้จ่ายได้ครึ่งหนึ่ง เมื่อเทียบกับข้าวนาดำ และได้ผลผลิตมากกว่านาดำ ถ้าเข้าใจวิธีการปลูก รู้เทคนิคทุกขั้นตอน สำหรับแนวคิดในการต่อยอด เวทีเสวนาสรุปว่า
ว่าเรามีความรู้นะครับ แล้วก็มีการทำตัวอย่างให้เห็นเนี่ยในอนาคตถ้าเกิดมันขาดน้ำขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดคุยกันตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ศูนย์ละเราเอาความรู้พวกนี้เอาผู้รู้ที่ทำเนี่ยมาต่อมามาพูดคุยกันต่อยอดนะครับผม
หนึ่ง จะจัดตั้งกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สอง นำชุดความรู้เข้าเป็นบทเรียนเกษตรทางเลือกในโรงเรียน มีแปลงสาธิตกิจกรรมในโรงเรียนของชุมชน หลังจากนั้น วิทยากรกระตุ้นให้เวทีเสวนาทำการวิเคราะห์องค์ความรู้ที่ได้ออกเป็นมิติทางสังคม วัฒนธรรม นิเวศวิทยา และการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ในวงเสวนาสะท้อนถึงภูมิความรู้ในการแก้ปัญหา การปรับตัว สามารถดำรงวิถีชีวิตที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ ภูมิปัญญาข้าวนาจ่อม ไม่เพียงแต่คำนึงถึงคุณภาพชีวิต แต่ยังคำนึงถึงการอนุรักษ์น้ำ การดูแลซึ่งกันและกันของคนในชุมชน ภาพฝัน จินตนาการที่เป็นจริง เกิดขึ้นได้ จากการเปลี่ยนทัศนคติ ความเชื่อ การได้ลงมือปฏิบัติจริง ทบทวนผลที่เกิดขึ้น ลงมือทำใหม่ วิเคราะห์ นำข้อดีมาปรับใช้ ให้ดียิ่งขึ้น รับฟังกัลยาณมิตร เพื่อนรอบข้าง ด้วยสุนทรียสนทนา เสียงกระซิบจากสายน้ำ ทำให้จิตใต้สำนึกรู้ว่าการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำ รู้คุณค่า รู้พอเพียง ใช้น้ำอย่างมีคุณภาพ ชุมชนยั่งยืน รักษ์น้ำ รักนา ภูมิปัญญาข้าวนาจ่อม บ้านแม่สุรินทร์หมู่ที่สามตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอขอบคุณปราชญ์ชาวบ้านทุกท่าน
ด้วยพระบุญญาบารมีเอกองค์จักรีพระภูมิพล